จากที่เราถอดล้อเสร็จนะครับ นี่ เราก็จะมาตอกสลักให้มันออกไปนะครับ เพราะว่าสลักตรงนี้มันจะเสียบทะลุตัวผ้าเบรกนะครับผม เราก็ค่อยๆเคาะไปนะครับ มันมีสองตัวบนล่างครับผม นี่
แล้วก็มาตอกลิ่มนะครับ
ตรงนี้ อาจจะมีรูอ่า
ทะลุออกไปเลยนะครับ ทะลุออกด้านหลังแล้วก็ดึง
นี่คือถ้าเราถอดออกจะถอดออกตรงนี้
ดึงออกเลยนะครับทะลุออกด้านหลังก็ดึงออกแล้วก็
นะครับ
มาให้งัดอีกทีหนึ่ง
ตัวกลางคือสปริง ค่อยๆเคาะไปนะครับผม อย่าเคาะแรงนะครับ หาตัวเล็กๆครับ ที่เคาะแล้วทะลุได้นะครับผม ค่อยๆเคาะให้มันทะลุออกไปครับเริ่มออกแล้วครับ นี่ครับ ครับผม นี่มันจะทะลุสลักออกไปนะครับ ทะลุออกไปแล้วก็ดึงออกได้นะครับ แล้วค่อยๆเคาะ ดันกันออกไปนะครับ ค่อยๆดันออกไปครับ ตัวนี้จะเป็นสปริงครับ ตรงกลางสปริงกด กดเพื่อให้สลักมันแน่น ช่วยให้สลักมันแน่นด้วยไม่เคลื่อนนะครับผม ครับ ก่อนที่เราจะถอดผ้าเบรกออกเราจะก็จะงัดก่อนนะครับผม เพื่อให้ลูกปั๊มเบรกมันคลายตัวนะครับผม เวลาเราใส่ผ้าเบรกใหม่ที่มันหนาขึ้นมันก็จะได้ใส่ง่ายๆนะครับผม ครับ งั้นให้ปั๊มเบรกคลายตัวครับผม ลูกปั๊มให้ลูกปั๊ม
อันนี้คือเรางัดลูกสูบนะครับ ให้ลูกสูบมันขยายครับผม
เริ่มคลายแล้วนะครับ บางที บางทีเราก็จะงัดฝั่งซ้าย ลูกปั๊มฝั่งขวาก็จะเด้งออกมาครับ <coughs> แล้วก็หาอะไรมา
เพราะผ้าเบรกผ้าเบรกใหม่มันจะหนา
ใส่บังคับไว้ไม่ให้มันเด้งออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ
เอ้ยงัดให้ลูกสูบขยาย
ครับ ลองงัดฝั่งนี้ครับ งัดได้เยอะอีกฝั่งหนึ่งเด้งออกมา
อืมดันกัน
หากระแจอะไรมาใส่ไปครับ ไม่ให้ลูกปั๊มมันเด้งออกมาครับผม ไล่ฝั่งนี้ ไล่จนสุด โอเค ถอดออกมาได้เลยครับ ง่ายๆ ครับ อ่า ตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับ อยู่ล้อหน้าขวา เซ็นเซอร์เตือนเบรกหมด อันนี้เรา มันเซ็นเซอร์ยังไม่ได้ทำงาน เราก็ค่อยๆงัดออกครับผม แล้วค่อยเอามาใช้อีกครับ ไม่ต้องเปลี่ยน เพราะว่ามันยังไม่ทำงาน ถ้ามันทำงานเสร็จแล้วก็คือมันจะเสียดสีทะลุแล้ว แล้วก็ต้องเปลี่ยนตัวละประมาณร้อยกว่าบาทครับผม ครับ เสร็จแล้วเราก็ถอดปั๊มถอดจานไปเจียนะครับผม
เรียบร้อยครับ นะครับ จานเดิมๆที่เราถอดออกจากรถมานะครับ มันจะเป็นคลื่นนะครับผมนี่ครับเป็นคลื่นแบบนี้เลยนะครับผม ก็นี่ครับเราจะเอามาเจียครับผมนี่ครับช่างเขาก็เริ่มเจียจานนะครับ ของเบนซ์นะครับผมเจียจานก็เจียได้อยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับผมนะครับไล่ๆเจียนะครับผมก็ดูนะครับมันจะเป็นใสขึ้นนิดนึงครับใสๆขึ้นจะต้องทำหลายรอบหลายรอบนะครับ เพื่อจะให้ได้หน้าแปลนที่เรียบตรงกันนะครับผมนะครับมาดูนะครับผมอืมครับผมนี่มาเจียด้านหลังนะครับผมนี่ครับ ก็เริ่มเจียครับผมใช้ตามวิธีของช่างนะครับผมเขาก็จะกลึงด้านหลังเนี่ยกลึงให้หน้ามันเรียบเหมือนกันเหมือนด้านหน้านะครับนี่ครับก็หมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับหลายๆรอบจนได้หน้าแปลนที่เท่ากันนะครับนี่ครับเสร็จแล้วช่างเขาก็จะเอากระดาษทรายมาถูๆๆนะครับอ่าถอดออกมาแล้วนี่ครับเจียเสร็จแล้วครับเรียบทั้งสองด้านเลยนะครับผมอ่าอันนี้บ่าที่ว่าสามารถเจียได้ถึงเท่าไหร่นะครับมันจะมีเซ็นเตอร์บอกตรงนี้ครับผมว่า
ครับ ก็เสร็จแล้วเราก็เอาผ้าเบรกใหม่มาใส่นะครับ นะครับผม ก็ใส่เซ็นเซอร์เข้าไปก่อนนะครับ เอาตรงตุ่มนะครับ อ่า ให้มันหันหน้ามาอยู่ทางผ้าเบรกครับ อยู่ในเบรกครับ อ่า ใส่เข้าไปครับ ใส่แน่นนิดนึงนะครับผม เพราะว่าผ้าเบรกใหม่มันหนาครับ อ่า ใส่ไปแล้ว อ่า เสียบแจ็ค สายเซ็นเซอร์ ครับผม อ่า ใส่เข้าไป ดึงให้รูใกล้ๆกันครับ ใส่อีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ผ้าเบรกใหม่มันจะหนาๆหน่อย ใส่ยากนิด บางทีลูกปั๊มมันยังไม่สุดนะครับผม ใส่ผ้าเบรกก็ไม่ได้ พอสุดแล้วก็ใส่เข้าไปง่ายๆเลยครับ นี่ ลึกซะเลย <laughs> ครับ อ่า นี่แผ่นสปริง ไปก็ ใส่สลักครับผม ใส่สลัก อ่า ให้มันทะลุผ้าเบรกครับผม มันจะมีหูเกี่ยวครับ หูเกี่ยวผ้าเบรก เอ๊บ อืม อืม เข้าแล้ว อ่า เสร็จแล้วก็ให้มันมาขัดกับตัวสปริงตัวนี้นะครับ เป็นแผ่น แผ่น ค้ำ สลักไม่ให้สลักหลุดนะครับผม ถ้าไม่มีแผ่นตัวนี้มันก็ทำให้สลักหลุดง่ายครับ ขยับรูผ้าเบรกอีกฝั่งหนึ่งให้มันรูมันตรงกันนะครับผม อืม เมื่อกี้มันลงลึกไป เข้าแล้ว ต่อไปก็สลักตัวล่างครับทีนี้ เห็นไหมตัวกลางเราต้องกดไว้ อ่า มันก็จะ กดแบบนี้ครับ เป็นเหมือนดันไว้ไม่ให้มันเคลื่อนครับ ต่อไปแล้วก็เคาะสลักเข้าให้มันสุดครับผม แค่นี้ครับ ค่อยๆเคาะครับ หรือไม่ก็หาอะไรมา ลองแล้วค่อยเคาะอีกทีหนึ่งครับ เป็นเหมือนเหล็กส่งเหล็กอะไรเงี้ยครับผม จังหวะมัน จังหวะเคาะมันจะแคบหน่อยครับ ถ้าเราใช้ตัวยาวมันก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ นะครับ ผมก็ใส่เคาะจังหวะ จังหวะมีน้อยครับ หรือไม่ก็หาน็อตหาอะไรตัวสั้นๆมาลองเคาะนะครับผม นะครับ เสร็จแล้วครับ เช็คเข้าสลักเข้าเรียบร้อยครับ ต่อไปก็ทดลอง